คราวนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของปัญหาการลืมเด็กเล็กไว้ในรถรับส่งนักเรียนที่มีความห่วงใยออกมาเช่นเดียวกันจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณสาธิตปิตุเตชะนะคะนี่เป็นผลสืบเนื่องจากกรณีของน้องกองบินเด็กชายธนกฤตยอดมณีวัย2 ขวบถูกลืมไว้ในรถตู้ตั้งแต่ 7:30 นถึงบ่ายโมงครึ่งของวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมาน้องอยู่ในอาการโคม่ารักษาตัวแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจากไปอย่างสงบ 15 สิงหาคมท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณสาธิตปิตุเตชะบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้ ไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงๆนะสามารถป้องกันได้ด้วยความร่วมมือของผู้ปกครองพนักงานขับรถรับส่งนักเรียนเจ้าหน้าที่ประจำรถและครูผู้ดูแลเด็กนักเรียนโดยพนักงานขับรถและเจ้าหน้าที่ประจำรถที่รับเด็กต้องมีการทำบัญชีรายชื่อเด็กทั้งหมดที่ขึ้นรถให้ผู้ปกครองและเจ้าหน้าที่ประจำรถลงชื่อเมื่อเด็กขึ้นรถจากบ้านพอถึงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหรือโรงเรียนครูประจำห้องเด็กก็ต้องลงชื่อรับและผู้ปกครองก็ต้องลงชื่อรับเมื่อรถส่งถึงบ้านแล้วกรณีของผู้ปกครองที่มารับส่งเองอะค่ะคุณครูประจำห้องเนี่ยก็ต้องลงชื่อรับพอผู้ปกครองมาส่งเด็กและผู้ปกครองลงชื่อรับเด็กเมื่อเลิกเรียนถ้าเกิดเด็กขาดเรียนครูประจำชั้นต้องมีการสอบถามทุกวันถ้าเกิดทำแบบนี้ครบถ้วนแน่นอนป้องกันเรื่องของการลืมเด็กไว้ในรถและเด็กสูญหายได้เป็นอย่างดีเลยนะคะโดยกองป้องกันการบาดเจ็บกรมควบคุมโรคก็มีการเฝ้าระวังข่าวจากสื่อตั้งแต่ปี 2557 จนถึง 17 สิงหาคม 2563 ค่ะพบว่าเหตุการณ์เด็กถูกลืมแล้วถูกทิ้งอยู่ในรถตามลำพังมีทั้งหมด 129 เหตุการณ์จะเป็นเด็กอายุ 2 ปีมากที่สุดเลยคือร้อยละ 38 นะคะรองลงมาจะเป็นเด็กอายุ 1 ปีและ 3 ปีร้อยละ 20.9 และร้อยละ 19.4 ตามลำดับค่ะเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นในรถยนต์ส่วนบุคคลมากที่สุดคือร้อยละ 96 เด็ก เสียชีวิต 6 รายเป็นเด็กเพศหญิง 3 รายและเด็กเพศชายอีก 3 รายอายุระหว่าง 2-6 ปีนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรถรับส่งนักเรียน 5 รายและรถยนต์ส่วนบุคคลของครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก 1 รายทั้งหมดถูกลืมทิ้งไว้นานกว่า 6 ชั่วโมงขึ้นไปสาเหตุสืบเนื่องจากอะไรเด็กนอนหลับค่ะแล้วรถก็ถูกจอดทิ้งไว้หลังจากที่รับส่งนักเรียนเสร็จนั่นเองค่ะ